I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing.
พี่จอยตกใจนะคะ กลับมาถึงบ้านมีส้มตำมาเลย นี่ก็คือส้มตำที่พี่ส่งมาให้นะคะ เมื่อวานไปถ่าย เอ็ม วี อยู่โคราชเมิดมือเลย ม่วนมาก ม่วนบ่พอแดดฮ้อนอีกต่างหากนะคะทุกคน ไหวสบาย จิ๊บจิ๊บโลชั่นค่ะ ขายของ ตัวนี้เป็นแคซี่บูเตอร์ไฮยาบอดี้เจลนะคะทุกคน สีสวยมาก เป็นคล้ายๆอย่างสักอย่าง น่าจะแบบเหมือนเยลลี่ไหม ทาสิคะ ทา
อุ้ย อุ้ย
เราชอบจังเลยอ่ะ ชอบความที่เขาเป็นเขา ทั้งสองคนเลย ชอบความที่คู่เขาไม่เหมือนใคร ชอบความที่พยายามบอกว่าไม่ได้สร้างโมเมนต์ แต่แกดูสายตาดิ แกดูการกระทำดิ แกดูเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันดิ มันไม่มีอะไรบอกเลยเว้ยว่าเขาไม่ได้รัก เราชอบจังเลยอ่ะ ชอบความที่
A big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing.